สวัสดีครับผมหอยอภิศักนะครับพบกันในรายการรุ่นเก่าเล่าเกรดพอดแคสต์เวอร์ชันซีซส่น2ใน EP ีที่4นะครับโรคหาสมัยปลายอายุทยาคุณผู้ฟังครับผมมีช่อง YouTube หอยอภิษักอ์ฟ f f i c ี a l นะครับมี Facebook Fan Page หอยอภิศัก์ Fanspace รายการรุ่นเก่าเล่าเกรด พอดแคสต์เวอร์ชันที่กำลังฟังกันอยู่นี้แล้วก็มีรุ่นเก่าเล่าเกรดในเวอร์ชันบทความอ่านีฟรีในแอป To read นะครับ e ี EP นี้เป็นเรื่องของโรคระบาดหนักๆในสมัยอยุธยาคุณผู้ฟังถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยหัวข้อแรกนะครับคุณผู้ฟังโรคหาในสมัยอยุธยา เราต้องมาปรับทัศนคติกันก่อนเลยคุณผู้ฟังคำว่าโรคหาเนี่ยนะครับเป็นคำที่คนโบราณเนี่ยเขาใช้เรียกโรคอะไรก็ได้ที่มันระบาดหนักๆแล้วก็มีคนตายกันเยอะๆตายกันเป็นเบือ่อคุณผู้ฟังคือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นโรคใดโรคหนึ่งนะครับ ไม่จาเป็นว่าจะต้องเป็นไอฮิวาตากะโรคเท่านั้นไม่ใช่ขอแค่มันระบาดหนักๆแล้วมีคนตายกันเป็นเบื่อคนโบราณท่านก็จะเรียกว่าโรคหาหรือว่าหาลงกันทั้งนั้นซึ่งถ้าเป็นสมัยนี้ผมเชื่อว่าโควิด1 9ก็น่าจะถือเป็นโรคหาได้ด้วยเช่นกันนะครับคุณผู้ฟังและคําว่าหาในที่นี้ในกรณีนี้ไม่ใช่คําหยาบคายแต่อย่างใดนะครับเอาละผมมีข้อมูลนะครับ ที่ระบุไว้เกี่ยวกับโรคหาในสมัยอยุธยาซึ่งเกิดขึ้นหลายครั้งนะครับครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยาคุณผู้ฟังอาจารย์กำพลจำปาพันธ์ให้ข้อมูลไว้ในหนังสือที่ชื่อว่าอายุธยาจากสังคมเมืองท่านานาชาติสู่มรดกโลกนะครับว่าโรคหาที่เกิดการระบาดขึ้นในครั้งก่อนที่จะสถาปนากรุงศรีอยุธยาเนี่ย คุณผู้ฟังน่าจะเป็นการรคนะครับเพราะว่าถ้าไปสืบค้นไทม์ไลน์ของประวัติศาสตร์โลกในตอนนั้นมันจะไปพบการระบาดอย่างหนักของกาโรคในช่วงคริสตศตวรรษที่14ซึ่งมันตรงกับประมาณอายุทยาตอนต้นของเรานะครับตอนนั้นมันระบาดหนักไปทั้งยุโรปเลยคุณผู้ฟังท <hi> ั้งตะวันออกกลางแล้วก็ลามมาที่เมืองจีนด้วยนะครับซึ่ง อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานซึ่งเมื่อสำเพาจีเนเข้ามาติดต่อค้าขายกับบ้านเมืองในแถบนี้ก็น่าจะนำพาเชื้อการะโรคติดเข้ามาด้วยก็เป็นได้นะครับอันนั้นเป็นการระบาดครั้งแรกที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับใกล้ๆอยุธยานะครับการระบาดของ โรคห่าครั้งต่อไปเนี่ยจำได้ว่าเกิดขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเพราะว่าพระราชพงศสวดารกรุงศรีอยุธยาอย่างเช่นฉบับพันจันทนุมาเจิมก็บอกไว้นะครับว่าเกิดไข้ทรพิษร,ระบาดหนักนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักนะครับ การระบาดของโรคหาครั้งต่อไปเกิดขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่4หรือว่าหนอ่อพุทธางกูลนะครับในครั้งนั้นเป็นการระบาดอย่างหนักของไข้ทรพิษอีกครั้งหนึ่งผู้คนทั้งในและนอกพระนครก็ล้มตายกันเป็นจำนวนมากแต่เนื่องจาก ในพงศาวดารก็พูดไว้แค่สั้นๆประมาณนี้นะครับแล้วก็จบไปดังนั้นผมไม่สามารถลงรายละเอียดได้นะครับแต่ในครั้งนี้ครั้งต่อไปเป็นสมัยสมเด็จพระเพทราชาคุณผู้ฟังดูเหมือนว่าครั้งนี้จะเป็นหาลงครั้งใหญ่สุดๆครั้งหนึ่งเลยนะครับของอยุธยาถึงแม้ เช่นเคยพงสาวดานของฝั่งไทยเราเนี่ยจะไม่ได้บันทึกรายละเอียดอะไรไว้มากนักนะครับแต่โชคดีที่เรามีจดหมายของบาทหลวงชาวฝรั่งเศสมีจดหมายของออท่านบาทหลวงอยู่2ฉบับที่เขียนรายงานเหตุการณ์ถึงกันอยู่ตลอดเนี่ยนะครับเขาบันทึกไว้เลยว่าในตอนนั้นมันมีการระบาดอย่างหนักของไข้ทรพิษแล้วก็มีคนตายกันมากถึงกับเกือบ80,000ชีวิตเลยทีเดียวคุณผู้ฟัง ในการระบาดของโรคหาครั้งต่อมานะครับเรื่องนี้ก็ผมอ่านไม่เจอในพงศาวดารไทยนะครับหรือผมอาจจะมองโลกในแง่ดีผมอาจจะยังอ่านาละเอียดไม่พอก็ได้นะครับท่านผู้ฟังท่านไหนที่อ่านเจอในพงศาวดารไทยเกี่ยวกับการระบาดของโรคหาในสมัยสมเด็จพระเจ้าท้ายสะเนี่ยนะครับกรุณา,อาคอมเมนต์บอกที่ใต้ใต้คลิปด้วยนะครับ แต่ถึงแม้ผมจะอ่านไม่เจอในพงศาวดารไทยผมก็ไปเจอโดยบังเอิญคุณผู้ฟังมันไปปรากฏในจดหมายของบาทหลวงฝรั่งเศสสองฉบับเช่นกันที่เล่าว่าได้เกิดไข้ทรพิษขึ้นในช่วงคริสต์ศักราชนะครับ1 7 1 2ถึง1 7 1 3หรือถ้าแปลงเป็นพุทธศักราชก,ก็จะประมาณประมาณนะครับ2 2 5 5ถึง2 2 5 6นะครับซึ่งถ้าเทียบเลขศักราชแล้วก็จะเป็นในช่วงแผ่นดินของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสะ ของอยุธยาตอนปลายนะครับคุณผู้ฟังนั่นคือข้อมูลของโรคหาสมัยอยุธยาเท่าที่ผมพอจะรวบรวมมาได้นะ ย้ำๆเลยนะครับว่าเท่าที่ผมจะพอรวบรวมมาได้มันอาจจะมีที่มันยังตกหล่นไปอีกก็ได้นะครับดังนั้นผู้ฟังท่านใดมีข้อมูลโรคหาครั้งอื่นๆก็เขียนเข้ามาบอกในคอมเมนต์ได้เลยนะครับซึ่งเรื่องโรคหาหรือว่าผมเน้นๆเ,เลยก็คือไข้ทรพิษที่มันระบาดหนักในสมัยสมเด็จพระเพทราชาและสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไทยสรนี่แหละครับที่ผมจะเอามาลงรายละเอียดในพอดแคสต์ Podcast, ใน E ีีนี้นะครับคุณผู้ฟัง หัวข้อต่อไปโรคหาสมัยพระเภทราชาในพงศาวดานไทยพระราชพงศาวดานกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจันทนุมาเจิมครับคุณผู้ฟังบันทึกเรื่องนี้ว่าเกิดขึ้นในจุนลศักราชพันหปีเถาะเอกศกก็คือประมาณประมาณนะครับพุทธศักราช2,241โดยบันทึกไว้ดังนี้ครับ ขณะนั้นให้เกิดพยาธิโรคาป่วยไขย้ชนก็ตายเป็นอันมากในปีนั้นน้ำมากเหลือขนาดท่วมไร่นาเรือกสวนเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ฟังพงสาวดานของฝั่งไทยเราเนี่ยบันทึกไว้แค่นี้ นะครับเวลาที่จะเกิดโรคระบาดอะไรขึ้นมาเนี่ยบอกแค่เพียงได้เกิดโรคระบาดขึ้นทําให้มีคนตายเป็นจํานวนมากแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นโรคอะไรและไอที่ว่าคนตายเป็นอันมากเนี่ยมันมากแค่ไหนมันมากเป็นพันหรือเป็นหมื่นหรือเป็นแสนหรือเป็นล้านไม่บอกนะครับผมแต่ไม่เป็นไรอย่างไรก็ดีข้อความในฉบับพันจานเนี่ยก็พอจะเป็นเงื่อนงมบางอย่างนะครับให้เราสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมต่อไป นะครับคุณผู้ฟังหัวข้อต่อไปโรคหาสมัยพระเพศราชาในจดหมายบาทหลวงฝรั่งเศสเรื่องนี้ปรากฏในจดหมายของบาทหลวงฝรั่งเศส2ฉบับนะครับซึ่งพิมพ์รวมอยู่ในในหนังสือที่ชื่อว่า จดหมายเหตุของคณะบาทหลวงฝรั่งเศสซ,ซึ่งเข้ามาตั้งครั้งกรุงศีอยุธยาอันนี้ก็มีเหมือนกันของสำนักพิมพ์สีปัญญาพิมพเผยแพร่คุณผู้ฟังถ้าสนใจก็ลองไปกดหาซื้อดูนะครับในแอปช้อปปิ้งออนไลน์อเพียบเลยนะครับผมก็กดมาจากช้อปปีเหมือนกันนะครับอ่ะเรื่องนี้ปรากฏอยู่ในจดหมาย2ฉบับนะครับฉบับแรกเป็นของมองซีเออร์ปินโต หรือว่าองตวนปินโตหรือว่าองตวนปิงตูอันนี้ก็แล้วแต่จะออกเสียงโดยอ้างอิงตามชาติพันธุ์ไหนนะครับผมภาษาใครก็ภาษามันนะครับซึ่งเขาเขียนไปถึงมองซีเออร์บาเซ่นะครับลงวันที่10มิถุนาย,ยนคริสสศักราช1696หรือประมาณ ประมาณนะคุณผู้ฟังประมาณพุทธศักราช2,239ซึ่งเป็นสมัยสมเด็จพระเพทราชานะครับผมแถมความรู้ให้หน่อยนึงก่อนจะไปเรื่องเนื้อหาในจดหมายเนะี่ยคุณผู้ฟังเมื่อไหร่ที่ผมบอกว่าแถมความรู้โอ้โหคุณผู้ฟังครับคือคุณผู้ฟังได้กำไรอ่ะนะครับบาทหลวงองตวนปินโตท่านเนี้ย คุณผู้ฟังเป็นคนที่เก่งมากๆเก่งสุดๆเป็นคนที่เก่งแบบฝรั่งเศสเชิดชูเลยนะครับเป็นเพชรเม็ดงามของบาทหลวงตั้งแต่สมัยสม,ยสมเด็จพระนารายณ์ของเราเลยก็ว่าได้ซึ่งท่านเนี่ยมีมีคุณแม่เป็นคนไทยนะครับและถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะคุณผู้ฟังท่านน่าจะเริ่มเข้าเรียนที่โรงเรียนสามเณรที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นพื้นที่ของโรงเรียนของอวัดนักบุญยอแซฟด้วยในอยุธยาด้วย นะครับเรื่องความเก่งกาจของพันบาตหลวงปินโตเนี่ย คุณผู้ฟังมีเล่าไว้ในจดหมายของทางบาทหลวงฝรั่งเศสหลายฉบับเลยคุณผู้ฟังเพราะว่าท่านได้ติดตามคณะทูตของออกพระวิสุทธสุนทรท่านโกษาปานไปฝรั่งเศสด้วยในครั้งนั้นนะครับแล้วท่านก็ได้ไปตอบกระทู้ถามสดต่อหน้าคณะนักบวชและก็ประชาชนชาวฝรั่งเศสซึ่งปรากฏว่าท่านทําได้แบบโอ้โหเลิศเลอเพอร์เฟกมากคุณผู้ฟังฝรั่งเศสชื่นชมกันอย่างมากนะครับ แล้วต่อมาเนี่ยท่านปินโตท่านเนี้ยท่านก็ได้เดินทางไปกรุงโรมอิตาลีอีกต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ไปตอบประทูสามถามสดอีกครั้งหนึ่งและหนเนี้ยได้ไปตอบต่อหน้าสมเด็จพระสันตปะปาปาเลยคุณผู้ฟังโอ้โหยิ่งใหญ่มากนะครับและคณะนักบวชชั้นผู้ใหญ่ของเขาด้วยนะครับแล้วก็ได้รับคำยกย่องชื่นชมเป็นอย่างมากอีกเช่นกันผมอ่านแล้วเนี่ยคุณผู้ฟังผมยังภูมิใจไปด้วยเลยนะครับ เอาละทีนี้กลับมาถึงเรื่องจดหมายของท่านบาดหลวงปินโตที่ท่านเขียนไว้นะครับผมเ,เขียนไว้นะครับว่าในกรุงศรีอยุธยาในตอนนั้นเกิดภัยแล้งอย่างหนักคุณผู้ฟังอาหารการกินก็มีราคาแพงขึ้นมากนะครับนอกจากนั้นก็ยังเกิดไฟไหม้บ่อยๆด้วยไม่ว่าทางวางหลวงจะพยายามป้องกันยังไงก็ยังเกิดไฟไหม้อยู่ดีนะครับอากาศมันร้อนมันแห้งนะครับน้ำในแม่น้ำเนีเน่ยขุ่นเขียวไปหมด คุณผู้ฟังคุณเขียวจนแทบจะไม่เหลือน้ำให้กินให้ใช้กันมาหลายวันเลยนะครับอากาศร้อนจัดจนแทบจะทนไม่ได้และแล้วสังเกตนะครับคุณผู้ฟังอากาศร้อนจัดทีไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะมีโรคร้ายเกิดขึ้นตามมาท่านบาดหลวมปินโตท่านเล่าว,ว่าก่อนจะมีไข้ทรพิษเนี่ยนะครับมันได้เกิดโรคชนิดหนึ่งขึ้นมาก่อนโดยคนป่วยจะมีอาการคือเลือดออกจากปาก กับออกจากจมูกนะครับออกปากออกจมูกประมาณสัก2-3สาวันก็จะเสียชีวิตลงเลยนะครับจากนั้นตะเกียเป็นเผาหลอกแต่ต่อไปนี้เป็นเผาจริงจากนั้นก็คือไข้ทรพิษก็จะเข้ามาแทรกทั่วราชอาณาจักรเลยทั้งเด็ก ผู้ใหญ่คนแก่เป็นไข้ทรพิษล้มตายกันเป็นจำนวนมากนะครับคุณผู้ฟังโดยตั้งแต่เดือนมกราคมคริสต์ศักราช1696หรือพุทธศักราช2239มเนี่ยมีคนตายในกรุงในพระนครเนี่ยเกือบ8 0 0 0มืนคนท่านบาทหลวงปินโตบอกว่าเกือบ8 0 0 0 0ืนคนเลยนะครับคือตายกันเยอะจนตามวัดต่างๆแทบไม่เหลือที่ให้ฝังศพเลยอะ่ะ นะครับแม้แต่ที่โล่งตามทุ่งนาก็มีแต่ศพฝังทั้งนั้นนะครับฝังมั่งกองไว้เฉยๆบ้างนะครับ เอาง่ายๆลำพังแค่วัดที่อยู่ใกล้โรงเรียนของท่านเนี่ยแค่แห่งเดียวเนะี่ยคุณผู้ฟังภายใน3เดือนที่ผ่านมาในขณะที่เขียนจดหมายเนี่ยก็ได้ฝังศพไปถึง4,200ศพเข้าไปแล้วโอ้โหไม่อยากจะนึกภาพเลยคุณผู้ฟังอันนี้แค่ที่เดียวนะไม่นับรวมที่อื่นๆอ,อ,อีกนะครับซึ่งคงจะมีจำนวนมากมายมหาศาลศพน่าจะแบบกองพเนินเทินทึกเลยนะครับท่านบาทหลวงปินโตเล่าในจดหมายต่อไปว่าทางราชสำนักของสมเด็จพระเพทราชา ก็ได้จัดสวนมนทําบุญหลายพันอย่างท่านใช้คำว่าหลายพันอย่างเลยนะครับและก็ได้มีรับสั่งให้หมอเนี่ยออกตระเวนรักษาคนป่วย พระราชทานยาและก็แจกเงินเป็นทานทั่วหน้ากันทั้งราชาอาณาจักรนะครับส่วนบุคคลสําคัญอีกท่านหนึ่งก็คือท่านสังคราชลุยส์ลาโนนะครับหรือว่าสังคราชเดอร์เมโตโรโพลิสนะครับก่อนที่ท่านจะถึงแก่กรรมเนี่ยท่านก็ได้ให้คําแนะนําไว้นะครับว่าให้คนเนี่ยถ่ายเลือดออกมาซะเพื่อป้องกันไม่ให้ป่วยอันนี้มันเป็นวิธีการรักษาโรคของคนสมัยนั้นเป็นการรักษาของออหมอตะวันตกสมัยนั้นนะครับผู้บาดหลวงเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยผมแทรกให้หน่อยนึงแล้วกัน บางท่านจะมีความรู้ในการในการแพทย์ด้วยนะครับก็ตระเวนรักษาผู้คนนะครับเวลาที่คณะบาดหลวงลงเรือไปที่ไหนเนี่ยโอ้โหชาวบ้านจะรักกันมากดีใจกันมากเพราะว่าเขาจะเรียกกันว่าเรือยานะครับพอบาดหลวงลงเรือมาที่ไหนก็หมายความว่าจะมียารักษาโรคมาให้จะมีหมอมารักษาโรคนะครับผมอ่ะกลับไปที่เส้นเรื่องหลักของเรานะครับตะกี้ผมพาออกนอกเรื่องท่านสังฆราช ลุยส์ลาโนท่านแนะนําว่าให้ถ่ายเลือดออกซึ่งสมเด็จพระเพทราชาท่านก็ทรงเห็นชอบด้วยแล้วก็ออกประกาศให้ราษฎรเนี่ยปฏิบัติตามคําแนะนําของท่านสังฆราชช่วงนั้นบาทหลวงก็ได้แต่วิ่งช่วยคนทุกหนทุกแห่งเลยนะครับผมตัวท่านบาทหลวงปินโตเองเนี่ยก็วิ่งออกไปรักษาคนทั่วทุกแห่งเหมือนมิชนารีคนอื่นๆแต่ว่าในาไม่ช้าคุณผู้ฟังคนไข้ก็แต่มมื่อนะครับคือถ้าเป็นปัจจุบันก็น่าจะใช้คําว่าเตียงเต็มนะครับเพราะว่าคนป่วยกันเยอะจริงๆและน้ นักเรียนในโรงเรียนสามเณรของท่านเนี่ยก็ค่อยๆทยอยล้มตายทีละคนผมเข้าใจว่าน่าจะติดโรคนะครับและถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับต่อมาไม่นานท่านบาทหลวงปินโตก็ล้มป่วยแล้วก็ถึงแก่กรรมลงด้วยเช่นกันก็น่าจะติดโรคด้วยเช่นกันนะครับจดหมายฉบับต่อไปของบาทหลวงฝรั่งเศสนะครับเป็นของท่านมองซีเออร์โปเก้นะครับมองซีเออร์โปเก้เขียนถึง ผู้อำนวยการคณะต่างประเทศลงวันที่12ธันวาคมคตศักราช1696หรือว่าประมาณพุทธศักราช2239ซึ่งจดหมายฉบับนี้คุณผู้ฟังก็เขียนเล่าไปในทางเดียวกันกับบาทหลวงปินโตโดยท่านบาทหลวงโปเก้ท่านเล่านะครับว่า ภาวะฝนแล้งและน้ำน้อยในกรุงศรีอยุธยาได้เกิดขึ้นต่อเนื่องชนิดที่เรียกว่าข้ามปีกันเลยนะครับคือนับวันก็ยิ่งจะแล้งลงเรื่อยๆนะครับถึงขนาดที่พอถึงในหน้าน้ำหลากซึ่งตามปกติน้ำมันจะต้องล้นเข้าท่วมพื้นที่รอบเกาะเมืองอยุธยาเนี่ยนะครับตามปกติมันควรจะท่วมแต่ในปีนั้นมันไม่มีแม้แต่น้ำจะให้หลากเลยอ่ะนะครับเรียกว่าแล้งหนักหนาสาหัสอย่างที่สุดนะครับ ราคาข้าวก็ไม่ใช่แค่จะแพงเท่านั้นนะครับแต่ยังหาซื้อไม่ได้เลยด้วยมีเงินก็หาซื้อไม่ได้นะครับข้าวเนี่ยแพงมากาขาดแคลนมากด้วยบาดหลวงโปกเก้ท่านเล่าว่าความแห้งแล้งในครั้งนี้มันได้ทำให้เกิดไข้ทรพิษขึ้นหลายชนิดโดยท่านใช้คำว่าบางอย่างก็ดำบางอย่างก็แดงคุณผู้ฟังไข้ทรพิษ มีบางอย่างดําบางอย่างแดงอันนี้เป็นความรู้ใหม่สําหรับผมเลยนะครับว่าไข้ทรพิษมันน่าจะมีอาการที่แสดงออกมาหลายอย่างาในสมัยนั้นนะครับซึ่งการระบาดของไข้ทรพิษเนี่ยได้ทําให้ผู้คนทั้งเด็กผู้ใหญ่คนชราล้มตายกันเป็นจํานวนมากนะครับคุณผู้ฟังทางสมเด็จพระเพทราชาเองก็ทรงพยายามช่วยเหลือรัษฎรทุกอย่างทางวัดพุทธก็อันเชิญพระพุทธรูปออกแห่เพื่อขอฝนนะครับ ส่วนทางคณะบาทหลวงก็จัดพิธีสวดมนต์แล้วไม่นานครับโชคดีเหลือเกินก็เริ่มมีฝนตกลงมาแล้วก็ตกไปเรื่อยตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกาน้ำในแม่น้ำก็เริ่มจะมากขึ้นจนล้นไปท่วมทุ่งนาได้ประมาณ2เดือนแล้วก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันได้บ้าง อ่านดูในตอนนี้ก็น่าจะคลี่คลายลงแล้วในเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ของการระบาดของไข้ทรพิษในตอนนั้นนะครับนั่นคือรายละเอียดของโรคหาหรือว่าไข้ทรพิษที่ระบาดในสมัยสมเด็จพระเพทราชาจากจดหมายของท่านบาทหลวงปินโตและบาทหลวงโปโกเกหัวข้อต่อไปโรคหาสมัยพระเจ้าไทาสระในจดหมายบาทหลวงฝรั่งเศสคุณผู้ฟัง อย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นว่าเรื่องโรคหาในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสาะเนี่ยผมไปอ่านเจอโดยบังเอิญบังเอิญในจดหมายของท่านบาดหลวงฝรั่งเศสสองฉบับนะครับซึ่งบันทึกเรื่องราวไว้ตรงกันเป๊ะเลยและช่วงเวลาที่มันเกิดการระบาดมันก็ใกล้เคียงกันด้วยดังนั้นพอเทียบเรื่องห่วงเวลาแล้วก็เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยเดียวกันนะครับอย่างไรก็ดีเรื่องนี้ผมไม่เจอในพงศาวดารไทย นะครับถ้าคุณผู้ชมมีพงศาวดารของฝั่งไทยอยู่ในมือแล้วถ้าบาังเอิญไปอ่านเจอขึ้นมาว่ามีบันทึกเรื่องโรคระบาดในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไทยสะก็รบกวนช่วยคอมเมนต์มาบอกที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับจะได้เป็นความรู้เพิ่มเติมร่วมกันเนาะเริ่มที่จดหมายฉบับแรกคุณผู้ฟัง เป็นของมองเซนเยอร์เดอซีเซนะครับเขียนถึงผู้อำนวยการคณะต่างประเทศลงวันที่14ทธันวาคมคริสต์ศักราช1712หรือพุทธศักราช2255ซึ่งเป็นช่วงของแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไทยสะนะครับคุณผู้ฟังจดหมายฉบับนี้เขียนไว้แค่สั้นๆแค่ย่อหน้าเดียวเท่านั้นโดยมองเซนเยอร์เดอซีเซเขียนเล่าไว้ว่า ได้เกิดไข้ทรพิษมา5-6เดือนแล้ว5-6เดือนอนับจากวันที่เขียนจดหมายก็น่าจะเป็นประมาณเดือนมิถุนายน นะครับและจนถึงตอนที่เขียนจดหมายก็ยังคงระบาดอยู่คุณผู้ฟังโอ้โหมันระบาดกันแบบหลายเดือนมากนะครับมีผู้คนในพระนครเนี่ยล้มตายเป็นจำนวนมากคุณผู้ฟังและทางคณะบาทหลวงก็ได้พยายามที่จะช่วยเหลือครอบครัวผู้ป่วยทุกอย่างรวมทั้งออกไปช่วยรักษาคนตามในเมืองและตามหมู่บ้านต่างๆถึงบางหมู่บ้านจะต้องเดินทางไกลา3าถึง4ไมล์เนี่ยก็ต้องไป นะครับเพื่อช่วยผู้คนนะครับนอกจากจะช่วยรักษาชาวบ้านแล้วเหล่าบาทหลวงยังต้องซื้อข้าวมาเลี้ยงคนยากคนจนด้วยคุณผู้ฟังลองนึกสภาพดูสิครับนะครับต้องช่วยทั้งรักษาด้วยแล้วก็เขาไปถึงที่บ้านเขาแล้วเขาก็ไม่มีข้าวกินน่ะนะครับแล้วข้าวเนี่ยมันก็แพงอย่างแสนสาหัสนะครับแล้วก็ยังหาซื้อยากด้วยเนี่ยมันมันเป็นความยากลำบากซ้อน 2, สซ้อน3ซ้อน4เลเยอร์ไปอ่านแล้วก็เวทนาเหลือเกินคุณผู้ฟังครับ อมองเซนเยอร์เดอซีเซเขียนเล่าไว้ในจดหมายเพียงแค่เท่านี้นะครับคุณผู้ฟังค่อนข้างจะสั้นแต่ไม่เป็นไรจดหมายฉบับต่อไปนะครับเป็นของมองเซนเยอร์เดอบูซึ่งเคยเป็นบาทหลวงระดับบีชอปที่เมืองตังเกียฝ่ายตะวันตกนะครับท่านได้เขียนจดหมายถึงออมองเซอร์เตเซีย ลงวันที่10กันยายนคริสต์ศักราช1713หรือว่าพุทธศักราช2256ซึ่งก็ตรงกับสมัยพระเจ้าอยู่หัวไท้ายสเช่นกันนะครับจดหมายฉบับนี้เป็นการช่วยขยายรายละเอียดของโรคหาได้มากขึ้นนะครับโดยมองเซนเยอร์เดอบูเขียนเล่าไว้ว่าคณะของท่านเนี่ยคุณผู้ฟัง เดินทางมาถึงกรุงศรีอยุธยาคือเดินทางจากตังเกียมาอายุธยาตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมในปีนั้นนะครับโดยสภาพของอยุธยาในตอนนั้นแตกต่างจากที่ท่านเคยเข้ามาครั้งแรกเมื่อ50ปีที่แล้วเป็นอย่างมากคุณผู้ฟังอยุธยาในสมัยพระเจ้าอยู่หัวท้ายสะนั้น เรือค้าขายของพ่อค้าต่างประเทศเนี่ยไม่พลุกพล่านเหมือนเมื่อ50ปีก่อนหรือถ้าจะให้เทียบกันจริงๆแล้วนะครับท่านบอกว่าพระนครอยุธยาเนี่ยแทบจะกลายเป็นเมืองป่าที่ร้างผู้คนทีเดียวเพราะว่าจำนวนประชากรลดลงไปกว่าครึ่ง นะครับมองเซนเจอร์เดอบูบอกว่าเมื่อต้นคริสตลร์ศักราช1713หรือว่าพุทธศักราช2256ได้เกิดไข้ทรพิษระบาดขึ้นในกรุงศรีอยุธยาคุณผู้ฟังเป็นผลให้ผู้คนล้มตายไปตั้งครึ่งเมือง ท่านาบาทหลวงเดอบูใช้คำว่าครึ่งเมืองเลยนะครับนอกจากนั้นยังได้เกิดภาวะเข้ายากหมากแพงผู้คนได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสนะครับราคาข้าวตามปกติเคยซื้อกันในราคาเหรียญหนึ่งเนี่ยแต่ว่าณตอนนั้นสิบเหรียญก็ยังแทบจะหาซื้อกันไม่ได้นะครับซึ่งการมาอายุธยาของท่านในครั้งนั้นท่านได้พาชายชาวตังเกียมาด้วย20ชีวิตเพราะว่า ตอนจะเดินทางเนี่ยท่านก็เข้าใจว่ายุทธยาก,ก็คงจะยังเป็นเมืองที่มันยังมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เหมือนเมื่อ50ปีก่อนที่ท่านเคยมาแต่พอมาเจอแบบนี้ก็ทำให้คณะของท่านได้รับความลำบากอย่างแสนสาหัสทีเดียวครับคุณผู้ฟัง เอาละนั่นคือจดหมายของบาทหลวงฝรั่งเศส2อฉบับที่ช่วยเล่าเรื่องการระบาดของไข้ทรพิษและผลกระทบที่มันเกิดขึ้นในสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสะแห่งกรุงศรีอยุธยานะครับคุณผู้ฟัง เอาละคุณผู้ฟังนั่นคือทั้งหมดของ EP ีนี้เรื่องของโรคหาที่มันระบาดหนักๆในช่วงปลายอายุทยาผมหยิบมาแค่ปลายอายุทยาก่อนก็แล้วกันเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เรายังพอจะมีหลักฐานจากาต่างชาติซึ่งเขาลงรายละเอียดมากกว่าเอกสารหลักฐานของฝั่งเรานะครับเอกสารอ้างอิงใน E ีีนี้ พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจันทนุมาตรเจิมอันนี้เป็นของสำนักพิมพ์สีปัญญาพิมพ์เผยแพร่จริงๆถ้าท่านใดเป็นนักสะสมหนังสือเก่านะครับฉบับพันจันทร์ผมคุ้นๆว่าจะมีพิมพ์อยู่ในประชุมพงศาวดารสักสักสักภาคหนึ่งอ่ะผมจะไม่ได้ว่าภาคไหนลองลองค้นหาดูนะครับแต่ว่าถ้าท่านใดไม่สามารถที่จะไปหาหนังสือเก่าได้ผมก็แปะลิงก์นะครับสำหรับซื้อ พงศาวดานเวอร์ชั่นนี้ที่พิมพ์โดยสรับพิมพ์สีปัญญาเนี่ยผมแปะลิงก์สำหรับซื้อไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปนะครับมันแล้วแต่ว่าท่านผู้ฟังฟัง EP นี้จากในแอปพลิเคชันไหนถ้าเป็นบางแอปพลิเคชันอย่างเช่นใน Apple Podcast ก็เขาก็จะเปิดให้เห็นรายละเอียดแล้วก็ลิงก์ที่ผมฝังไว้ด้วยก็คลิกแล้วก็ไปซื้อได้เลยนะครับเอกสารเล่มต่อไปนะครับจดหมายเหตุของคณะบาทหลวงฝรั่งเศสซึ่งเข้ามาตั้งครั้งกรุงศรีอยุธยาบาทหลวงโลเน่เป็นคนรวบรวมพิมพ์แปลโดยนายอรุณอมาตยากุลพิมพ์เผยแพร่โดยสำนักพิมพ์ศรีปัญญาเช่นเช่นเคยนะครับผมแปะลิงก์สำหรับซื้อเล่มนี้ไว้ให้เรียบร้อยที่ใตใ้คลิปนะครับผมำลำดับต่อไปจะเป็นเว็บไซต์ของกรมศิลป์นะครับผมเป็นเ,เรื่อง โรคระบาดในสมัยอยุธยากรมศินท่านิิส์ไว้ผมก็อ้างอิงไปตามนั้นด้วยนะครับผมแปะลิงก์สำหรับคุณผู้คุณผู้ฟังอยากจะเผื่อจะอยากไปดูนะครับก็ลิงก์ ลิงก์ปุ๊บก็คลิกไปปุ๊บก็ไปได้เลยนะครับผมสุดท้ายเป็นหนังสือครับเล่มนี้ผมชอบมากเพราะว่าพิมพ์สีสีสวยงามทั้งเล่มอายุทยาจากสังคมเมืองท่านานาชาติสู่มรดกโลกโดยอาจารย์กำพลจำปาพันธ์สำนักพิมพ์มิวเซียมเพรสนะครับผมแปะลิงก์สำหรับซื้อเล่มนี้ไว้ให้เรียบร้อยที่ใต้คลิปนะครับโอเคไว้พบกันใหม่ในอีหน้าสวัสดีครับ